อเมริกาโน่ที่ไหนใส่นมวะ
สิ่งหนึ่งที่เวลามายุโรปแล้วเราต้องเตรียมตัวครับ
เดินไปดูจุดถ่ายรูปโอ้โห
ขับรถเที่ยกันมาก
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเช้าที่สดใสเรามากินอาหารเช้ากันนะครับ ที่โรงแรมไปดูกัน
มื้อเช้าของเราครับ เบรคฟาสต์ครับ สิ่งหนึ่งที่เวลามายุโรปแล้วเราต้องเตรียมตัวครับนี่ครับเขาไม่ได้สปอนเซอร์ครับ เพราะว่ามันจะเลี่ยนมากครับคุณผู้ชมครับไข่ที่เนี่ยมันจะไม่เหมือนไข่คนบ้านเรานะต้องเตรียมตัวมาครับอันนี้โหลดใต้เครื่องมาหาอะไรซิปมันดีๆ
สวัสดีครับเช้าที่สดใสครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้นี่ดูเขาแต่งตัว
จัดสุดในย่านนี้แล้วครับ
นึกว่าไป อาร์ ซี เอ ครับเรากำลังเดินทางไปกินสตาร์บัคซึ่งอยู่แค่ตรงข้ามโรงแรมนี่เองครับเราจะไปโชว์ว่าสตาร์บัคอังกฤษเนี่ยมันเหมือนบ้านเราไหมแม่ฮะ
บูฮูบูฮูไม่เหมือนหรอก
สตาร์บัคที่นั่งนอกเลยนะไปเล่นไหมคุณผู้ชมนี่สตาร์บัค อังกฤษดู นี่ครับ รู้สึกเขินมากเลยรู้สึกว่าคุยภาษาอังกฤษเขาไม่รู้เรื่องอเมริกาโน่ที่ไหนใส่นมวะมีที่นี่แหละงงมากเราจะพาเดินไปดูจุดถ่ายรูปนะครับผมไปดูใน TikTok มาว่ามันมีจุดที่ไม่ต้องแบบว่าหลบคน ไปดูกัน
นี่รีวิวตู้โทรศัพท์สีเหมือนกัน
ฮัลโหล
อ่าแคปรูปให้แม่ด้วยนะครับคนตัด
นี่ครับส่วนตรงนี้ก็คือลอนดอนอายนะครับ ไอชิงช้าสวรรค์นะครับเป็นแบบว่าสัญลักษณ์ของลอนดอนเขาเราข้ามอุโมงค์ก่อนนี่ใครที่ไม่ได้ข้ามตรงนู้นนะครับเราข้ามตรงอุโมงค์นี้ครับ เราก็จะมาโผล่ตรงนี้ครับนี่ได้เห็นสะพานด้วยยังไง ขอบคุณ TikTok ช่องเดี๋ยวขึ้นให้ครับช่องไหนไม่รู้
Pick your seasonal occupation. It's time to send in your application. Get to know your short-term friends you only talk to till summer ends.
สวัสดีครับว่ากันด้วยเรื่องประวัติลอนดอนอายนะครับไม่ใช่ลอนดอนอายประวัติบิ๊กเบนนะครับผมจะเล่าประวัติบิ๊กเบนเป็นภาษามาลายีกัน
ชงไฉชัยชงชงชงทำไมไม่โฟกัสกูเลยชงชงแฉงฉีชิงชงชอยชิงชัยชงเช้าชิโช
ชี้จบผมครับ แล้วเราก็เดินมาข้ามสะพานนี้ครับคุณผู้ชม ใช่ครับ เห็นลอนดอนอายครับ อยู่ใกล้ๆลอนดอนอายนะครับก็เป็นสะพานข้ามมันเดินหนึ่งรอบเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น สะพาน สะพานโน้นนะเราเดินออกมานี่ เราพูดถึงลอนดอนอายมาเขาบอกว่าลอนดอนอายนะมันเป็นสัญลักษณ์ของลอนดอนเป็นเหมือนดวงตา <laughs> ซึ่งมันก็คือชิงช้าสวรรค์นี่แหละ
Let's clock out, you and me, wander around West County. Take my hand, shop and see. Only get paid hourly. We can carpool, I can drive.
เราก็มาถึงแล้วครับบูโรมาร์เก็ตนะฮะเราไปดูกันว่ามีอะไรข้างในบ้างไปกันเลย ยังไง
อร่อยชื่นใจ
นี่ครับ
อันนี้อะไรบีทรูทเหรอ
สาวรสครับ ใน TikTok บอกว่ามากินร้านนี้ครับ ดี นี่ครับ
อาหารไปที่ข้างหลังเลย ที่ข้างหลังเลย
อืมดีนะที่เอามะนาวมายังมีน้ำทะเลอยู่เลยครับคุณผู้ชมลองอีกแบบครับ อ้าว
หายปะ
วันนี้ดีเดือ
หมดเลยเหรอ
เลย เป็นไง
อืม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 ได้อยู่
ตอนนี้เรากำลังเดินเลือกร้านอาหารนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่เลียบแม่น้ำเทมนะฮะบรรยากาศก็เดี๋ยวนี้ แจ๋วอยู่นะคุณผู้ชมก็ happy แล้วนะเปลี่ยนบรรยากาศการใช้ชีวิตถึงแม้น้ำมันจะขุ่นเหมือนเจ้าพระยาผมเคยมาที่นี่ครั้งแรกตอนตอนที่อายุน้อยมากๆครับประมาณมสองมสาม เมื่อกี้นะครับผมเราไป ซื้อภาพมาภาพวาดนะครับก็จริงๆก็ไม่ได้ซื้อเราจริงๆคือเขาแจกฟรีแล้วก็เราจะบริจาคให้เขาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ดีนะก็คือเอาข้อผลงานมาแจกนะเรื่องของเรื่องแล้วก็ work เลยอันนี้ผมซื้อแท่งเจียนนกแก้วมานะแจ๋วเลย <laughs> ด้านหลังไม่เขียนนะครับแปลว่าอะไรไม่รู้ editor แปลทีนะครับ อืมซื้อมากับลูก ตามสไตล์ครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับอัลฟาโอเมก้าครับคุณผู้ชมยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เงียบ
นี่นะครับ import นะครับ จากไทย นี่ข้าวคลุกน้ำพริก อืม หายเลี่ยนไหมครับ
ไม่เลี่ยนครับ มีของดีครับ
อย่าโกหกเลย
ไม่เลี่ยนครับ
อ๋อ สวัสดีครับแล้วเราก็อยู่ที่ห้างแฮร์รอดครับพาคุณแม่มามายั่วดูซิจะแตกหรือเปล่าได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ของใคร
ของม้าไม่ใช่ของแม่
แล้วแม่ไม่เอาเหรอ
ไม่ แม่เอาอันอื่น
ในเมื่อเราไม่รู้จะไปไหนครับนี่ครับซูเปอร์ ลุยเราเข้ามาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกส่วนตัวผมชอบเดินซูเปอร์มากเลยนะเจออะไรแบบเนี้ยหมดกล้องแล้วนะ edit แต่ว่าเนี่ย ที่บ้านเราไม่ค่อยมี ติเหล้าเบียร์มันจะถูกกว่านะแต่ผมมองว่าที่นี่น่าจะแพงกว่า ไวน์ขวดละสี่ร้อยกว่าบาทก็แพงแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าเวอร์วัง หนึ่งจุดแปดแปดสิบกว่าบาท เราจะ หาของกินอ่ะกินอะไรดีวะ นี่นี่แหละขนมเหมาะกับเราที่สุดแล้วอืม เดี๋ยวละรวมรวม รวมมิตร เรียบร้อยครับ หนึ่งจุดสองห้า ก็สี่สิบกว่าบาทครับถุงใหญ่อยู่นะสีเขียวครับ อืมเปรี้ยวๆนะน้ำมะนาว คือชอบอย่างหนึ่งตรงที่ว่าประเทศนี้มันรู้สึกว่าสงบเหมือนญี่ปุ่นเว้ยการเดินทางด้วยการเดินเนี่ยมันมัน happy อ่ะมันไม่มีเสียงรบกวนการที่คุณจะนั่งทำงานข้างๆถนนมันเกิดขึ้นได้นะเพราะทุกอย่างพอพอเราเงียบมันเงียบจริงถือว่ามีความคล้ายญี่ปุ่นอยู่เยอะแต่ว่าก็ค่าครองชีพก็มหาศาลทางถนนกัน ปึ๊บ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  เนี่ยบ้านเขา work นะ การแต่ขับรถเที่ยกันมากบอกเลยว่า คนที่นี่ขับรถไม่ได้ต่างอะไรจากบ้านเราเลยครับแต่ว่าไม่มีบีบแตรเหมือนจีนเหมือนเราไม่มีท่อดังอะไรเป็นกฎหมายเขาเนาะ โชว์โชว์แตกไปแล้วครับวันแรกของคุณแม่ครับเท่าไหร่พัน
สี่หมื่นกว่า
พันหกสิบยูโรนะครับปอนด์ซื้ออะไรมาอีกซื้ออะไรมาอีก
ซื้อแค่สตาร่าเพราะว่า
จิ๊บจิ๊บ แสนสองแสน
อืม เพราะว่าไอ้ที่เป็นแสนนะเข้าไม่ได้เลย พ่อดีใจมากอู้ยมานั่งอมยิ้มตะแก้มตุย
เห็นอันนี้แล้วอยากร้องเพลงนี้เลยครับโกพี่ไม่มีบาลองรถพี่ส่งไม่ทันก็พี่นั้นไม่มีตังค์จะเข้าไปช็อปบาลองได้ไงอยากเข้าไปแต่ไม่มีตังค์เรียบร้อยครับแตกสองไทย แตกสองครับคุณผู้ชม ข้อดีของการมาเที่ยวต่างประเทศก็คือแบบนี้ครับ เห็นในสิ่งที่อยู่บ้านเราไม่ได้เห็นบรรยากาศในที่มันไม่เดิมชาวแก๊งเพื่อนพ่อเลยฮะ
ชาวแก๊งเขามีเซลฟี่กันด้วย
เราก็ย้อนวัยย้อนวัย เป็นหลักฐาน
ชาวแก๊งชาวแก๊ง
มีความสุขกันแบบนึงนะเราซื้อของเราได้ของมาก็มีความสุขอย่างหนึ่งเรามาเที่ยวเรามาเห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วก็มีความสุขอีกอย่างนึงครับลองดูครับคุณผู้ชมลองเปิดใจลองยอมเสียเงินเพิ่มสักนิดหนึ่งเพื่อการมาเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนกันบางครั้งมันอาจจะเปลี่ยน ทัศนคติเปลี่ยนความคิดของเราก็ได้ว่า สิ่งที่เราทำอยู่สิ่งที่เราเป็นอยู่มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นก็ได้ครับ ลองคิดดู นี่คมปะคม